สตูลแล้งนี้ชาวสวนทุเรียนโอดครวญกับสภาพอากาศที่ร้อนและแล้งจัด ส่งผลกระทบให้ช่อทุเรียนร่วงหล่น
มีความเขียวอยู่ร่วงแล้วเราประเมินยังไงคะแบบนี้
และเชื่อว่าจะแล้งยาวนานไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนี้
ก็จะดูจากขั้วนะคะมันคือยัง
ผลผลิตปีนี้มีการพยากรณ์น้อยกว่าทุกปี แม้เกษตรกรจะมีระบบน้ำ ที่สวนโกฮกหมู่ที่สอง เขตเทศบาลตำบลฉลุง อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ได้ลงเยี่ยมสวนแห่งนี้ ซึ่งมีพื้นที่ สิบ ไร่ ได้ปลูกทุเรียน หนึ่งร้อย ต้น หลังพบว่าที่สวนแห่งนี้ได้รับผลกระทบจากช่อทุเรียน ได้แห้งและร่วงหล่นจำนวนมาก แม้สวนแห่งนี้จะเป็นสวนที่มีระบบน้ำเพียงพอ แต่สภาพอากาศที่ร้อนและแล้งจัด เชื่อว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะยาวนานไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนี้ ทำให้เกษตรกรแม้จะมีระบบน้ำ ต้องเพิ่มความถี่ในการรดน้ำที่โคนต้นเป็นระยะระยะ เพื่อหล่อเลี้ยงรักษาระดับความชื้น
รับมือยังไงนะคะ
คือแต่งน้ำให้น้ำตลอดให้น้ำทุกวัน ที่จริงแล้ว ตามหลักแล้วดอกลักษณะนี้ทุกๆปีให้น้ำวันเว้นวันแต่ตรงนี้ต้องต้องเติมน้ำทุกวัน
ขณะที่ทางด้านเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสตูล ได้แนะนำให้เกษตรกรลดน้ำพืชผลเป็นช่วงๆก่อนออกดอก โดยจะให้น้ำในระยะเวลาหนึ่ง เมื่อดอกติดผสมเกสร ต้องลดปริมาณน้ำลง เกษตรกรเองต้องประเมินว่าพื้นที่ของตัวเองมีปริมาณน้ำที่เพียงพอหรือไม่
เกษตรกรบางรายค่ะ คือ ของแปลงคุณนารีรัตน์เนี่ยเขามีระบบน้ำและน้ำเพียงพอ ทีเนี้ยเขาจะต้องการไม่ให้มีฝนในช่วงนี้ เพราะว่าฝนเองจะนำพาสารอาหารบางตัวที่มันจะไปเร่งการ การเกิดใบ ทีเนี้ยค่ะ ถ้ามีใบเกิดมาในช่วงนี้ ทุเรียนเขาจะสลัดลูกค่ะ แต่สำหรับเกษตรกรที่ไม่มีระบบน้ำก็จะจะต้องการให้มีฝนตอนช่วงนี้ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าผลผลิตเขาไม่ได้แน่นอน เขาต้องรักษาสภาพต้นไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าต้น แล้งขึ้นแบบมีแล้งระยะยาวค่ะ มีโอกาสที่ทุเรียนหนุ่มๆประมาณไม่เกินสิบปีเนี่ยมีโอกาสตายสูงค่ะ
สำหรับพืชที่มีความเสี่ยงที่จะให้ผลผลิตน้อยลงในช่วงแล้งนี้ ได้แก่ทุเรียน มังคุด เงาะ จำปาดะ ลองกอง ซึ่งต้องมีการพยากรณ์อีกครั้งในช่วงเดือนเมษายนว่าจะมีฝนตกลงมาหรือไม่ สำหรับเกษตรกรรายไหนที่มีระบบน้ำสำรอง
แต่พอเงาะพอเริ่มติดผล
ในช่วงนี้ไม่ต้องการให้ฝนตก
หรือว่าต้องมีการ จัดการให้รู้ระยะเวลา
เพราะในสวนกำลังออกดอกติดผล
มีมีมังคุด มังคุดไปดูดอกมังคุดไหมคะ
ผิดกับเกษตรกรที่ไม่มีระบบน้ำ ในช่วงนี้เพียงต้องการรักษาต้นให้รอดตายจากฤดูแล้ง ส่องใต้นิวส์รายงาน